พ่อเถาะแม่เถาะนะคะ ฟังทางนี้ จะบอกเป็นพศแยกให้นิดหน่อย แล้วสรุปรวมตอนท้ายมาฟังจ้ะนะกระต่ายกระโดดออกจากป่าเกิดพศ 2542 อายุ 25 ย่าง 26 จ้ะประตูงานปิดหงุดหงิดทะเลาะอะไรกับใครก็ไม่รู้นะคะทะเลาะกับคนในที่ทำงานทะเลาะกับคนที่เราต้องเจอช่วงวันที่ 29 30 ไม่ค่อยดี ประตูเงินก็ปิดนะคะ ภาระเยอะอยากจะซื้อบางทีไม่กล้าซื้อ อยากจะจ่ายบางทีไม่กล้าจ่าย นะคะเขียมๆเรื่องเงินหน่อยก็ดี เนาะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งวุ่นวายอดทน ประตูรักเปิด ต้นสัปดาห์ขัดแย้งกลางสัปดาห์เอื่อยๆเฉยๆปลายสัปดาห์ดีแล้วจ้ะคนค้าขายให้ขยันลูกค้าเก่าจะมาเงินยังหมุนเข้ามานะคะเนาะปัญหาเก่าๆเรื่องงานยังมีให้ต้องเจออยู่ใครที่มีปัญหาทะเลาะอะไรกับแฟนมีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกันยังตัดกันไม่ขาดคนโสดมีโอกาสพบรักพูดเพราะๆหน่อยนะคะ เนาะสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีนะคะมาต่อคุณที่เกิดพศ 2530 อายุ 37 ย่าง 39 นะคะประตูงานปิดประตูใจปิดออกจากงานตกงานป่วยไม่สบายบ่ายๆสายๆรู้สึก ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงบางคนเนาะช่วงวันที่ 29 30 ไม่ค่อยดีประตูเงินถามว่าเปิดไหมมันก็เปิดเหมือนกันแต่เป็นการเปิดครึ่งปิดครึ่งแบบเหมือนแง้มๆนะคะเนาะคนค้าขายเนี่ยบางทียอดขายมันจะ drop ๆแต่คุณจะมีเงินทางอื่นเงินทางลับเข้ามาเงินจากคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือก็ยังได้อยู่นะคะประตูรักก็เปิดนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้นไม่ดีกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเริ่มดีแล้วงอนอะไรกับใครจะกลับมาดีกับคนนั้นคนในครอบครัวคนที่เรารักยังรักอยู่หลายๆคนก็จะไปไหว้พระทำบุญไปบวชไปถือศีลดีจ้ะลูกค้าเก่าจะเข้ามาเยอะหน่อยช่วงปลายสัปดาห์คนค้าขายก็ต้องขยันนะปลายสัปดาห์ถือว่าเป็นจังหวะดีเนาะมาต่อ นะคะ คุณที่เกิดพศ 2518 อายุ 49 ย่าง 50 ประตูงานเปิดประตูใจเปิดคุณกำลังมองหาคุณกำลังค้นหาหาอะไรทำนะคะหาสังคมใหม่หางานใหม่ หาคนที่ถูกใจเข้ามานะข่าวดีต้นสัปดาห์กระดีกระดา นะคะประตูเงินปิดจ้ะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะและสัปดาห์นี้ระวังเรื่องทะเลาะขัดแย้งหรือวุ่นวายโดยเฉพาะช่วงวันที่ 1 2 3นะคะประตูรักเปิดรักแดนไกลรักออนไลน์รักที่มีคน support ช่วยเหลือก็ยังโอเคอยู่นะแต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะนะคะโสดมีโอกาสพบรักกำลังมองหาใครสักคนนะคะในดวงมันบอกว่าจะเจอคนที่ถูกใจแต่บางคนก็อยู่กับลูกเต้าก็มีความสุขดีรักไม่มีปัญหาอะไรมากยกเว้นถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะคะคุณที่เกิดพศ 2506 อายุ 61 ย่าง 62 นะคะประตูงานปิดประตูใจปิดทะเลาะขัดแย้งมีปัญหาวุ่นวายออกจากงานใช้อารมณ์ช่วงวันที่ 29 30 ไม่ค่อยดีถือว่ามีเคราะห์เบาๆต้องใจเย็นๆนะคะประตูเงินเปิดเงินจากการทำงานหรือตกงานแล้วมีโอกาสได้งานเป็นงานที่คุณจะได้โชว์ความสามารถด้วยนะคะประตูรักปิดไม่สบายเครียดนอนไม่ค่อยหลับยังไงกัน นะสัปดาห์นี้ ประตูเงินส่องประกาย สุขภาพให้ระวัง หรือคุณอาจจะมีเรื่องเครียดๆรักตัวเองให้มากๆนะคะเนาะสู้ๆจ้ะ ไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนงานนะ ยกเว้นเขาให้เปลี่ยนก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะ คุณที่เกิดพศอะไร คุณที่เกิดพศ 2554 อายุ 13 ย่าง 14 และ 2494 อายุ 73 ย่าง 74 ประตูงานเปิดประตูใจเปิด ต้นสัปดาห์ดีดี 29 30 ประตูเงินถามว่าเปิดไหมก็เปิด แต่ว่าอาจจะโดนดุโดนตำหนิเรื่องเงิน หรือต้องวางแผนเรื่องเงินให้ดีสักนิดนึง บางคนจะถูกปรับ บางคนจะโดนใบสั่ง บางคนก็มีเหตุให้ต้องเสีย บางทีเป็นเรื่องของการซ่อมสุขภาพน้องหมาน้องแมวป่วย ขับรถขับราเด็กๆก็ต้องระวังนิดนึงนะ อายุ 13 14 เนี่ยมีใบขับขี่หรือยัง บางทีอาจจะโดนคุณพ่อคุณแม่ตำหนิหรือคุณครูตำหนินะคะ ประตูรักก็เปิดเนาะ มีดวงเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยว ไปว่ายน้ำไปอยู่ใกล้น้ำไปเที่ยวพักผ่อน ลูกเต้ามาหาก็ได้ด้วย ถามว่าโอเคไหมโอเคจ้ะนะคะอ่ะรักตัวเองนะ อย่าเอาแต่ใจมากด้วยนะคะนะงานประตูเปิด 60% เดี๋ยวนะ 50% สิ เงินประตูเปิด 1 โอ้ตายละ เปิด 40% ประตูเงิน รักเปิดกว้าง ใบสุดท้ายขึ้นมาดี ประตูรักเนี่ยเปิด 80% นะ ประตูงานกับประตูเงินสัปดาห์นี้น่าเป็นห่วงนะคะ บริหารจัดการเรื่องงานเรื่องเงินให้ดีอย่าใช้อารมณ์เนาะสีเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้เป็นโทนน้ำตาล โทนน้ำตาลแล้วก็โทนเขาเรียกว่าโทนสีอะไรนะสีออกโทนชมพูก็ได้นะคะ การทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้ เก็บเงินเก็บทองให้ดีอย่าใช้จ่ายตามอารมณ์หรืออย่าลงทุนอะไรเสี่ยงๆอย่าใช้อารมณ์ตัดสินนะคะ ห้ามรีบร้อนเนาะอย่าทะเลาะอะไรกับใครนะจ๊ะสีเสริมดวงบอกไปแล้วใช่ไหมการทำบุญก็บอกไปแล้วเนาะนะคะ โชคไม่ค่อยเด่นนะสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่ถ้าจำเป็นล่ะต้องอะไรล่ะนะคะ1 1 7 1 1 0 1 6นะคะ อย่าเล่นเยอะเนาะ